ทุกคนลองจินตนาการถึงโลกใบนี้ก่อนที่เราจะมีแสงสว่าง เราต้องพึ่งคบเทียนหรือตะเกียงน้ำมัน ทุกอย่างมืดมิดจนกระทั่งมนุษย์ค้นพบไฟฟ้า ย้อนกลับไปในปีคศ 1600 วิลเลียม กิลเบิร์ตศึกษาไฟฟ้าสถิต และในศตวรรษต่อมาเบนจามิน แฟรงคลินได้ทดลองจรวดฟ้าผ่า เพื่อพิสูจน์ว่าฟ้าแลบคือไฟฟ้า แต่ไฟฟ้าก็ยังเป็นของเล่นของนักวิทยาศาสตร์ จนอเล็กซานเดอร์ โวลตาสร้างแบตเตอรี่ก้อนแรกในปีคริสตศักราช 1800 ให้เก็บไฟฟ้าและใช้งานได้จริง และต่อมานะครับไมเคิล ฟาราเดย์ได้ค้นพบการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้เราผลิตกระแสไฟฟ้าใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้น 79 ปี ในปีคริสตศักราช 1879 โทมัส เอดิสันได้ผลิตหลอดไฟไส้ถ่านที่ให้ความสว่างได้หลายชั่วโมง โลกที่เคยมืดมิดก็เปลี่ยนมาเป็นมหานครที่สว่างไสวในทันตา และในต่อมานะครับนิโคลาเทสลาก็ได้สร้างไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC ที่สามารถส่งกระแสไฟฟ้าในระยะไกลได้ทำให้มนุษย์มีไฟฟ้าใช้งานมาจวบจนทุกวันนี้ครับ ไฟฟ้าไม่ใช่แค่พลังงานนะครับ แต่คือแรงขับเคลื่อนความก้าวหน้าของมนุษยชาติ จากความมืดสู่แสงสว่าง เพราะว่าโลกของเราก้าวไปข้างหน้าไม่เคยหยุด และเพื่อนๆแล้วครับ คิดเห็นยังไง ถ้าโลกใบนี้ไม่มีไฟฟ้าเราจะอยู่กันยังไง คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ